ขอต้อนรับพี่น้องเข้าฟังคำพยานชีวิตนะครับผมเชื่อว่าคำพยานชีวิตเป็นข่าวดีเพราะว่าพระเจ้าทำการดีในด้านต่างๆให้แก่ลูกของพระองค์ในโลกนี้ข่าวดีด้านการรักษาโรคด้านการเงินด้านชีวิตความสัมพันธ์ครอบครัวการรับใช้โอ้ยอดเยี่ยมเราไม่อยากฟังข่าวร้ายข่าวดีนี้จะทำให้เราเกิดความเชื่อมากขึ้นหนังสือวิวรณ์บทที่สิบสองข้อสิบถึงสิบเอ็ดบอกว่าและข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังขึ้นในสวรรค์ว่าบัดนี้ความรอดและฤทธิเดชและราชอาณาจักรแห่งพระเจ้าของเรา อำนาจพระคริสต์ของพระองค์ได้มาถึงแล้วเพราะว่าผู้ที่ได้กล่าวโทษก็คือมารซาตานพวกพี่น้องของเราต่อพระพักตร์ของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นก็ได้ถูกผลักทิ้งลงไปแล้วเขาก็คือคริสเตียนเหล่านั้นชนะพญามารด้วยพระโลหิตของพระเมษโปดกและเพราะคำพยานของพวกเขาเองเพราะเขาไม่ได้เสียดายที่จะพลีชีพของตน อยากหนุนใจพี่น้องจริงๆนะครับว่าเราชนะงานของมารซาตานในชีวิตของเราและในบ้านของเราและในคริสตจักรของเราโดยการ แบ่งปันคำพยานว่าพระเจ้าแสนดีอย่างไรพระเจ้ามีพระคุณอย่างไรพระเจ้ามีฤทธิเดชอย่างไรพระเยซูทำอะไรให้แก่เราคำพยานเหล่านี้จะทำให้เราชนะงานของมารซาตานได้สำหรับผมเองผมฟังคำพยานมากมายจากคริสตจักรต่างๆยอมรับจริงๆนะครับตั้งแต่ฟังคำพยานเหล่านี้ความเชื่อผมสูงขึ้นเวลาผมเจอปัญหาผมรู้เลยถ้าพระเจ้าทำให้กับคนนั้นได้ตามพระสัญญาของพระองค์พระเจ้าก็ทำหลังสิ่งนั้นให้กับผมได้แก่ลูกแกะที่ผมดูแลได้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอยากให้พี่น้องฟังคำพยานดีๆนะครับและฟังเยอะๆมากๆเพราะเป็นข่าวดีทำให้พี่น้องมีความเชื่อมากขึ้นและมีชัยชนะมากขึ้นด้วยขอบคุณนะครับเชิญฟังคำพยานได้ครับ
ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ได้มาวันนี้แล้วก็อยากเป็นคำพยานเรื่องความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะว่า คือถ้าเราเชื่อวางใจพระองค์จริงๆอ่ะคือเราสิ่งที่พระองค์สัญญาในพระคัมภีร์อ่ะที่บอกว่าคือไม่ว่า ไม่ว่าเศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไงแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราแบบเราแบบเชื่อฟังเราติดตามพระองค์จริงๆแล้วคือคือเราจะเห็นชีวิตเราสวนทางกับสิ่งที่โลกนี้กำลังเป็นจริงๆก็ ขอบคุณพระเจ้าว่าเมื่อเมื่อก่อนก่อนคริสต์มาสนะคะก็ก็ตัดสินใจว่าส่วนตัวก็คือแบบ จะแบบตั้งใจแล้วก็ฟังฟัง ฟังแบบของคำเทศของอาจารย์หมอฟังของอาจารย์คมเอกฟังของอาจารย์หน่อยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ที่ตัวเองมีมาตลอดคือพอมาพิจารณาตัวเองเหมือนแบบ ทั้งปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่มีวิญญาณความยากจนไม่ใช่ว่าเราไม่ถวายนะคะคือความคิดเราอะค่ะมันเป็นความยังเป็นความคิดของของความยากจนอยู่เงี้ยคือเราเราเราจะเชื่อแค่ในสิ่งที่เป็นความสามารถของเราเงี้ย แล้วก็ก็เลยตัดสินใจก็กลับใจแล้วก็ขอโทษพระเจ้าสำหรับเรื่องนี้อะค่ะแล้วก็เริ่มฟังเรื่อง ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ แล้วก็ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ คืออาจารย์จะสอนตลอดว่าถ้าเราขาดเรื่องไหนก็ให้เราเริ่มต้นฟังเรื่องนั้นเงี้ยก็เลยตั้งใจว่าคริสต์มาสก็เลยเริ่มต้นฟังเรื่องนี้อะค่ะสองเรื่องแล้วฟังไปฟังไปก็เอ๊ะยังไงนะชีวิตที่ที่พระเยซูบอกว่ายอห์นสิบข้อสิบที่พระองค์ที่บอกว่ามารมาเพื่อลักฆ่าและทำลายแล้วก็แต่พระองค์มาเพื่อที่ เราจะมีชีวิตที่แล้วก็เป็นชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ฟังไปเรื่อยๆค่ะก็ไม่รู้ว่าทำไมแบบคือเรื่องเดิมๆที่เราฟังแต่มันกลับกลายเป็นว่าเราเราเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะเราก็ฟังไปจนสุดท้าย ก็มาเจอคำหนึ่งที่อาจารย์หมอบอกว่า ก็ถ้าเราเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นแหละคือชีวิตของของพระเจ้าจริงๆเพราะว่าพระเจ้าพระองค์พระองค์สัตย์ซื่อในพระสัญญาของพระองค์และพระเยซูคริสต์พระองค์ทำทุกสิ่งสำเร็จแล้วที่ไม้กางเขนแต่ว่า ชีวิตที่จะนำเราไปสู่ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ได้ตรงนั้นก็คือการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฟังฟังความคิดเรามันค่อยๆเปลี่ยนนะคะแล้วความยากจนวิญญาณความยากจนมันค่อยๆหลุดออกไปเราจะเราจะคิดเหมือนกับสิ่งที่พระคัมภีร์พระคัมภีร์บอกเราอย่างเงี้ยค่ะช่วงช่วงปีใหม่ก็ ก็นมัสการกับแล้วก็อธิษฐานกับพี่น้องที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ ก็ทำแค่อย่างเงี้ยค่ะก็อยู่กับพระคำฟังพระคำฟังของอาจารย์คมเอกของอาจารย์หน่อยอย่างเงี้ยเขาฟังฟังฟังแล้วลูกค้าก็ลูกค้าสองรายก็เข้ามาแต่ว่ามันโอนเงินได้วันที่สี่มกราคมเพราะมันเป็นช่วงที่เปิดทำการอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งจริงๆก็จริงๆก็พูดไปเหมือนวันนั้นแล้วค่ะที่ว่า ก็เหมือนกับคุยกับพระเจ้าว่าเออเนี่ยอยากจะแบบอยากจะซื้อกระเช้าของขวัญให้อาจารย์อย่างเงี้ยค่ะ สองพัน อย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เยอะนะคะดูในท็อปอะไรมันแต่สิ่งที่ที่วันที่สี่อะค่ะที่ลูกค้าโอนเงินเข้ามาคือมันมันร้อยเท่าอะค่ะพี่น้องมัน ก็คือจาก สองพัน นะคะก็คือร้อยเท่าลองคูณดูเงี้ยคือไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะแค่หน้าที่ของเราคือแค่สัตย์ซื่อ ดูแลเรื่องคุณภาพก็เนี่ยล่าสุดก็ก็ฟังฟังอีกอะค่ะฟังฟังอยู่กับพระคำอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบสนใจว่าอะไรข้างนอกจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ออกไปหาลูกค้าด้วยลูกค้าก็บอกว่า เดี๋ยวเนี่ยพอเดี๋ยวมันก็จะมีออเดอร์ใหญ่ที่แบบเขาก็บอกเลยว่า big big order นะอะไรอย่างเงี้ยจากจากเมืองจีนเข้ามาให้อีกนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนี่คือสิ่งที่สิ่งที่เมื่อเมื่อเราให้พระคำเข้ามาเปลี่ยนแปลงความคิดแล้วก็จิตใจของเราแล้วก็เราเชื่ออย่างนั้นจริงๆอ่ะพี่น้องคือเมื่อความคิดแบบยากจนออกไปอ่ะแล้วให้เป็นความคิด ที่แบบเป็นการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์คือตอนนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าว่าเออเนี่ยเคล็ดลับมีแค่อย่างนี้เองอ่ะให้เราเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์อย่างที่พระคัมภีร์สัญญาไว้อ่ะก็จะเป็นจริงในชีวิตเราก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณที่พระเจ้าเลือกเรามามาแบบอยู่ในแบบคริสตจักรที่เคลื่อนด้วยไฟพระวิญญาณอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อเราแบบ เมื่อเราแบบให้เกียรติผู้นำจริงๆอะค่ะการเจิมจากข้างบนนะคะจากผู้นำก็จะลงมาในชีวิตของเราก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบพระคุณมากที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าใจของพี่น้องได้รับการหนุนใจจากคำพยานว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์เป็นพระเจ้าแห่งความรอดเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และรักคนของพระองค์อยากชวนพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าและพระบิดาในสวรรค์จะดูแลพี่น้องให้ชีวิตใหม่ ให้การเลี้ยงดูพิทักษ์รักษาและเมื่อพี่น้องจากโลกนี้ไปพี่น้องจะได้ไปสวรรค์ พระเจ้ายกโทษบาปให้กับพี่น้องโดยที่พระเยซูรับความบาปเข้าไปในร่างกายของพระองค์เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วอยากเชิญพี่น้องอธิษฐานรับเชื่อพระเยซูและมาเป็นลูกของพระเจ้ามาเป็นคริสเตียนนะครับอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาป ให้แก่ลูก ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตของลูก มาเป็นพระเจ้า มาเป็นพระผู้ช่วยรอด นั่งบนบัลลังก์ชีวิต ของลูก ลูกขอติดตามพระองค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ชื่อของลูก ถูกบันทึกไว้ ในสมุด แห่งชีวิต ในสวรรค์แล้ว ขอบคุณพระองค์ ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยครับดีดีดีใจที่พี่น้องมาเป็นคริสเตียนตั้งแต่วันนี้เริ่มศึกษาพระคัมภีร์ไปโบสถ์รับใช้พระเจ้ากลับใจทุกๆวันเลิกทำบาปขอกำลังจากพระเจ้ามาดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะต่อบาปต่อมารซาตานและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องให้สิ่งดีเกิดขึ้นมากมายขอสวรรค์เท พระพรลงมาบนชีวิตของพี่น้องนะครับ และหวังว่าเราจะมีโอกาสพบกันสักวันหนึ่งนะครับขอบคุณครับพระเจ้าอวยพรครับ